สวัสดีครับ ผมชื่อวินเลขที่ห้าปสองทับหนึ่ง สักกวาหวานอืด มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมาน ที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะโน้มจิบโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามยานยา ไม่ปราบปลื้มดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมมือหน้า พระอาเอ่ยขอบคุณครับ